วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปปลูกแตงกวานะคะ แตงกวาก็จะอยู่ในกระถางนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็ปลูกในกระถางไว้ ประมาณ2อาทิตย์แล้วค่ะทุกคนยังไม่ได้ลงปลูกในแปลงเลยนะคะ วันนี้ก็จะพามาปลูกแตงกวานะคะทุกคน นี่ลักษณะใบแตงกวาก็เริ่มทรุดโทรมไปนะคะ โดนหนอนโดนแมลงกัดกินไปบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวจะลองปลูกนะคะ ว่าเขาจะฟื้นตัวดีไหม เดี๋ยวลองปลูกกันดีกว่านะคะ วันนี้เราก็ปลูกต้นแตงกวาเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเด็ดกวางตุ้งกันนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูต้นกวางตุ้งนะคะ อันนี้เป็นแปลงกวางตุ้งนะคะ ทุกคนที่ปลูกไว้ได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะคะ อันนี้แยกมาจากต้นเล็กๆที่หว่านไว้นะคะ ส่วนแปลงนี้นะคะ เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ วันนี้เราก็ได้ต้นกวางตุ้งนะคะ ไปทำอาหารกินแล้วนะคะทุกคน ส่วนผักบุ้งในกระสอบนี่นะคะ ก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ ต้นเขาก็ใหญ่ขึ้นแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งไปด้วยเลยนะคะ เนี่ยการที่เราปลูกในกระสอบนะคะ เราก็จะได้กินเหมือนกันนะคะทุกคนสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่มากนะคะ เราก็สามารถนำไปตั้งเบียดๆกันแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บกระสอบนี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเก็บได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีกวางตุ้งกับผักบุ้งจีนนะคะ ก็น่าจะพอที่จะเอาไปทำอาหารรับประทานแล้วนะคะทุกคน ก็ส่วนแตงกวาที่ปลูกไป ก็เดี๋ยวงวดหน้าจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาเจริญเติบโตไปอย่างไรบ้างนะคะทุกคน เมื่อสักครู่นี้ในกระถางบางต้นก็จะมี2ต้นคู่กันนะคะ ก็จะทำการถอนออกนะคะ ก็จะปลูกแค่กระถางละ1ต้นนะคะทุกคน เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่แย่งอาหารและก็เจริญเติบโตดีนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ